เอาล่ะทุกคนเตรียมตัวกันให้พร้อมนะจ๊ะสำหรับแฟนๆ ของหนุ่ม Jeff Satur เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาทาง Wafer Record ได้ปล่อยภาพโปรโมทซิงเกิลใหม่ของนักร้องคนดังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้เลยจ้ากับคมรีแคปนะฮะ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมานี่แหละกับ Wafer Record ได้โพสต์ภาพโปรโมทซิงเกิลใหม่ของนักร้องดังอย่าง Jeff Satur กับเพลงที่มีชื่อว่าก่อนที่เธอจะลืมฝันหรือว่า Lucid นั่นเองครับเพื่อให้แฟนๆ อย่างเราๆนี่แหละได้ตื่นเต้นกัน ก่อนมิวสิกวิดีโอเพลงนี้จะถูกปล่อยออกมาในวันที่ 22 มิถุนายนนี้ ซึ่งบอกเลยว่าหลังจากที่ปล่อยโปรโมทออกมานั้นหลายเสียงต่างบอกว่ารอฟังเพลงนี้แทบไม่ไหวแล้ว มาลุ้นไปพร้อมๆ กันว่าเพลงนี้นั้นจะเพราะขนาดไหน เป็นเล่าย้อนสักหน่อยจะว่าที่ผ่านมานั้นหนุ่มเจฟเคยฝากผลงานไว้หลากหลายผลงานเพลงเลยทีเดียว รวมถึงงานแสดงด้วยเช่นกัน และหลายเพลงเชื่อว่าแฟนๆนั้นคงจะร้องตามกันได้และก็หลายคนคงจะคุ้นหูไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเพลงแค่เธอ เพลงประกอบซีรีส์เรื่อง KinnPorsche The Series หรือเพลงลืมไปแล้วว่าลืมยังไงนั่นเอง ที่เข้าชิงในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดด้วย และเพลงล่าสุดที่มีจังหวะแบบสนุกๆแบบดึงๆกับเพลงดึมดึมนั่นเอง และในส่วนของการแสดงนั้นแน่นอนว่าหนุ่มเจฟเคยถ่ายทอดบทบาทของตัวละครได้ดีไม่แพ้กัน อย่างผลงานที่ผ่านมาแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบมากๆเลยก็คือ KinnPorsche The Series กับบทคิมหันนั่นเอง ที่ตัวละครนี้เนี่ยมีคาแรคเตอร์ที่ลึกลับเงียบขรึมเดาใจยาก ชอบอยู่คนเดียว และก็ไม่ชอบเปิดเผยตัวตนของตัวเอง เอ๊ะ คุณแม้คล้ายๆกันเลยเนาะ เหมือนกับเป็นหนุ่มเจฟเลย ซึ่งแน่นอนว่าหนุ่มเจฟนั้นถ่ายทอดบทคิมหันออกมาได้อย่างดีมากๆ ทำให้คนดูนั้นสัมผัสได้ถึงตัวละครตัวนี้อย่างไม่น้อย เอาเป็นว่าแฟนๆนั้นนะฮะที่เตรียมตัวรอฟังเพลงนี้อยู่ ก็รอฟังกันได้เลยกับเพลงที่มีชื่อว่าก่อนที่เธอจะลืมฝันนะฮะของ Jeff Satur นั่นเองจะเพราะแค่ไหนมารอฟังไปพร้อมๆกันในวันที่ 22 มิถุนายนนี้นะฮะจากค่าย Wafer Record นั่นเองจ้า
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ